ต่อกันที่กำลังพลด้านงานสูทกรรมและการจัดทำแปลงเกษตรโครงการเศรษฐกิจพอเพียงจากกรมทหารราบที่ แปด ค่ายศรีหราชเดโชชัย และตัวแทนผู้นำชุมชนจาก ยี่สิบหก อำเภอจังหวัดขอนแก่นได้เยี่ยมชมการปฏิบัติงานโครงการฐานพันดีมณฑลฐานบกที่ ยี่สิบสาม การจัดทำแปลงเกษตรและศึกษาดูงานการจัดระเบียบสูทกรรมที่ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมณฑลฐานบกที่ ยี่สิบสาม เพื่อนำไปพัฒนาปรับปรุงและก็ปรับใช้ภายในหน่วยและชุมชนเพื่อเป็นการขยายผลแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรสร้างเครือข่ายและแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานเพื่อขับเคลื่อนโครงการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามารถนำไปขยายผลให้กับกำลังพลครอบครัวและประชาชนรอบค่ายเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนปรับใช้ในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ในปัจจุบันสามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างดีแล้วก็จะเป็นแนวทางที่ยั่งยืนด้วยค่ะ